ขับรถดีกว่าปะ ขับรถไหม ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ขับรถเลยอ่ะ ป้าเดี๋ยวป้าเข็นปะ ขับรถไหมขับรถกับป้าเปล่า เอาไหม ใครง่วงนอน ไม่ง่วงเลยเหรอไหนยิ้มให้ป้าด้วยหน่อยเร็ว ไหนยิ้มเดี๋ยวชี้ ยิ้มได้เอ้ เอาใหม่ทีไหนยิ้มดิยิ้มยิ้มยิ้มให้ป้าดูหน่อย ยิ้ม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  น่ะเห็นไหมพังเลย เราเตะฟุตบอลไหม เตะฟุตบอลดีกว่าปะ ไหนพี่เป็ดเหรอ เจ้าขึ้นแล้วเหรอ ยังอย่าเพิ่งเอาขึ้น อย่าเพิ่งเอาขึ้น นี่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  เนี่ยป้าติดฟุตบอลเห็นไหม เห็นไหม เฌอรีนนั่งรถ เอาเปล่า นั่งรถไหมลูกเนี่ยรถอยู่เนี่ยเห็นไหม เอาไหมคะ ทำไมไม่นั่งรถนะยิ้มในป้าดิเร็ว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  เร็ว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  ไปนั่งรถเลยแหละนั่งรถเลยแหละเนี่ย นั่งรถเปล่า นั่งรถไหม นั่งรถป่ะ ฮะ ทำไมอ่ะทำไมไม่นั่งรถอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะดูอะไรอ่ะโอ้รู้สีไหนสีชมพูไหนชี้ดิ ไหนชี้ป้าหน่อยสีชมพู ไหนนะชี้อ่ะเอาใหม่ อ่ะ สีเหลือง สีฟ้า สีม่วง อันนี้สีอะไร อันนี้สีเหลืองล่ะ เอาไว้นั่นแหละแม่ผมล่าง ไหนสีเหลืองอยู่ไหน โอ้โห ไหนสีเขียวสีเขียว โอ้ ไหนสีฟ้าสีฟ้า โอ้โหรู้ได้อย่างไรนี่ ไหนสีชมพู นี่ชมพู ชมพูอยู่ไหน ชมพู ชมพูอยู่ไหนคะ ชมพูไหนพูดชมพูไหนพูดชมพูดิชมพู ไหนเรียกป้าป๊าดิ โอ้ สีเหลืองสีส้มสีส้ม สีอะไร สีส้ม ไหนพูดสีส้มไหน โอ้ย พังเลย พังเลยเอาปิดเอาเอาปิดเอา อุ้ย หนึ่งสองสามหนึ่งสอง ใส่ยังไงใส่ยังไง ใส่ยังไงอ่ะ ไหนใส่ยังไงอ่ะ ใส่ยังไงเนาะเอานี้ใส่ก่อนจี้เอานี้ใส่ก่อน เอาอันนี้ใส่ก่อน
ไอ้ว่าไอ้นั่นน่ะน้ำพริกหัวหอมนะไม่ใช่กะปิอย่างนั้นนะ หัวหอมมันชิมดูดิ
ไหนใส่ก่อนใส่ยังไงโอ้โห ใส่สีนี้ก่อนสีชมพูสีอะไรอีก สีอะไรสีเขียว สีอะไรสีเหลืองเหรอใช่เปล่า เออ สีอะไรอีก สีอะไรอีกลูกสีอะไรอีก โอ้โห ใช่หรือเปล่ามันไม่ใช่นะ เออเอาสีเหลืองเข้าก่อน เออ โอ้ไม่ใช่ เอาออกสีชมเอาสีม่วงออกเร็ว เออสีม่วงออกเร็ว เออ สีไหนอีก เอาเร็วเร็วเร็ว สีอะไรอีก
นั่งเล่น
เออ
ต้องนั่งกับพื้นเนี่ยเล่นกันเนี่ยแล้วก็ปวดหลัง
ไหนสีไหนอีก สีอะไรสีแดง สีนี้ สีนี้สีแดงก่อนไหมอ่ะ เออ สีอะไรอีก นี่สีนี้เห็นไหมสีนี้ เนี่ยเฌอรีนเท้าเธอเนี่ย สีนี้เออ
ข้างหลังก็ไม่บอกว่า ก็หันไปดูเห็นว่าเฉยๆ
สีนี้สีนี้ สีเหลืองนี้ก่อนสีนี้ก่อนสีเหลืองก่อนเฌอรีน สีเหลืองก่อนเนี่ย นั่นถูกตาเลย เออ